นี่นะคะครัวซองไซส์ giant ของเราแม่แหววจะหยิบให้ดู นี่เห็นไหมใหญ่กว่าฝ่ามือแม่แหววอีกนะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากเอาจะไปทำเนาะเป็นครัวซองแซนด์วิชแบบใหญ่ๆยักษ์ๆนะคะ สามารถเอาไปทำได้เลยนะ อยากจะทำแซนด์วิชครัวซองนะคะแม่แหววจะตัดครัวซอง big size อ่ะไซส์ไหนดีนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่แหววจะพาเพื่อนนะคะ ไปทำครัวซอง big size กันค่ะ ตามแม่แหววมาเลย นี่นะคะเป็นแป้ง dough นะ หลังจากที่เรานะคะพักไว้ในตู้เย็นเดี๋ยวเราจะมาทำการรีด final cheese แล้วเราจะตัดเป็น big size ครัวซองนะคะสำหรับทำแซนด์วิชครัวซองนะวันนี้ โอเค ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะทำการรีดขยายไปนะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ลองสังเกตดูนะวิธีสังเกตว่าเวลาเรารีดถูกหรือเปล่านะ เพื่อนๆลองตัดตรงนี้ดู ตัดให้ดูขอบๆตรงนี้เฉยๆนะ เห็นไหมมันจะมีเส้นเนยเส้นแป้งสลับกันเป็นแบบเส้นๆแบบนี้คือเรารีดแป้งโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการ final cheese นะคะ โอเค นี้เราก็ดูนะคะว่าได้ความหนาที่เราต้องการไหมนะ โอเค เดี๋ยวแม่แหววจะวัดความหนา ตรงมุม เหลือตรงมุมนิดหน่อยนะคะ โอเค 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 แม่แหววจะประมาณ 11 เซนติเมตรนะคะ เนื่องจากว่าตัวแป้งโคโดแป้งของแม่แหววอะยาวประมาณ 35 เซน แม่แหววจะตัดที่ไซส์นะ 11 คูณกับ 44 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้ครัวซองแบบว่าไซส์ใหญ่เลยนะ ปึ๊บ โอเค 11 คูณกับ 44 เซนติเมตรสำหรับทำ giant ครัวซองวันนี้เนาะ ปึ๊บ โอเค เราก็จะได้ครัวซองหน้าตาแบบนี้นะ 1 2 3 4 5 ได้ครัวซอง5ตัวนะคะ แป้ง500กรัมเนาะ จะทำแบบว่าครัวซองไซส์ giant giant เลยนะ giant แค่ไหนมาดูความยาวนี่นะคะ โอ้โอตัดไม่ขาดแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ giant แค่ไหนมาดู ยังไม่ขาดอีกเหรอ นี่นะคะ giant แค่ไหนมาดูความยาว นี่ยาวอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำการม้วนแล้วก็พูฟเพื่อเตรียมอบได้เลยเนาะ เพื่อนๆอาจจะถามว่าความหนาเท่าไหร่นะ ตัวนี้นะคะ หนา 6 มิลลิเมตรนะคะ หรือว่า 0.6 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการม้วนเลยนะ โอเค ถ้าสมมุติว่ามีเศษแป้งส่วนเกินก็ปัดออก ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร นี่ม้วนไปเลย เห็นไหมม้วนจากฐานคลึงขึ้นไป ปึ๊บ นี่เราก็จะได้ครัวซองไซส์ยักษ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 ์แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย น้องอ้วนยักษ์ได้ใจมาก เดี๋ยวเราจะเอามาวางบนถาดเลยนะ นี่นะคะ น้องครัวซองของเราวางบนถาดได้เลย หนึ่งถาดเราจะอบได้กี่ตัวเนี่ย เวลามันพองอีกนะ แม่แหววจะลองใส่สัก3ตัว นี่นะคะ เดี๋ยวจะชั่งดูนะ หนักประมาณ 153 กรัมนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ใจแอนครัวซองแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะนำไปพูฟนะคะ แล้วก็รออบเลย นะหลังจากที่พูฟเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใจแอนครัวซองของเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ เวลาที่เราสังเกตว่าครัวซองอ่ะพร้อมที่จะอบหรือเปล่าเพื่อนๆลองเขย่าดูเห็นไหมเขย่าแล้วมันเด้งดึงๆเหมือนเจลลี่แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะทาไข่แล้วก็เอาเข้าเตาอบเลยค่ะ อบได้เลยนะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
นี่อบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับครัวซองไซส์ giant ของเรานะ หน้าตาน่าทานมากๆ เดี๋ยว EP ต่อไปแม่แหววจะพาไปทำแซนด์วิชครัวซองนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ